โยกลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ChampZ วันนี้ก็เปิดคลิปแบบกระทันหันหน่อยนะครับผมโย วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันนะครับผมถือโอกาสได้เป็น ฆาตกรนะครับผม เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว มาดิ โอ้โหมึงมาได้เปิดคลิปพอดีเลยนะ ชุบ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 ไปครับหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ ไปกันต่ออ้าวอ้าวอ้าวอยู่ๆมาหา โอ้ยไอ้นี่มีของนะครับ มันวิ่งไวมากเลยครับดู วิ่งไวขนาดไหนก็ตายสองครับโอ้ยมันมากเลยครับ ฮ่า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  ฆ่ารัวๆครับ มาจะไปไหนมาเล่นกันเถอะ โอ้ยแม่มันใหญ่อยู่นะครับเนี่ย โอ้ยมันไปไหนกันวะ นี่ไง ไปไหนจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราวางกับดักไว้ตรงนี้ดีกว่า สวย มันมีกับดักด้วยนะครับ เอาไว้ เราคานไปดีกว่า เจ๊ เจ๊ ไม่มีเลยนะครับ ไปไหนกันมาเล่นกันเถอะ อ้าวมันโดนกับดักอะไรไงนั่น เฮ้ยมีท่อตรงนี้นะ อยู่กันแถวนี้หรือเปล่า โอ้โหไม่ค่อยมีคนเลยนะครับตรงนี้ มันแอบดีกันมากเลยนะ ไม่เสียงมันสะท้อนนะ นี่ไงมันแอบอยู่ตรงนี้หรอ นอนเนียนเลยนะ นอนเนียนเลยนะ โอเคไปกันต่อนะครับ อุ๊ย นี่ไง เรามีสแกน ไซเฟอร์นะครับ เราตั้งแท็บไว้ เอาไม่ใช่ เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับ เวลาบีบ โอ้ย ตายไป โอ้ย เหลือนู่นอีกเยอะเลยนะครับ ไม่น่าทันนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับใช่เรื่องนะครับผมเมื่อกี้ผมเปิดมาก็ผมก็ได้เป็น ฆาตกรเลยนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นหรือไม่เป็น
มันก็แต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์เป็นฆาตกรอะ โอเคครับผม ตอนนี้เราได้มาเป็น ธรรมดานะครับ
เฮ้ย เชี่ย เนี่ย
มากลัวมากลัว มากลัวช่วยด้วยมากลัวมากลัว ช่วยเขาด้วย
เฮ้ยไม่โดนเราอยู่บ้านเดียวกับตัวเองอะ
มากลัว เฮ้ยนอนเหรอหรืออะไรนี่
เฮ้ยเชี่ย
ไม่มากลัว
นอนเหรอ
อุ้ยอันนี้อะไรนี่ดาบเหรอหรืออะไรครับ ไม่รู้แอบก่อน เพราะตอนนี้กลัวไม่ไหวแล้ว โอเคใจเย็นครับ ตอนเราเล่นเป็นฆาตกรนี่เราไม่ค่อยกลัวนะแต่พอเรามาเล่นเป็น ผู้เอาชีวิตรอดนี่เราค่อนข้างหวาดเสียว อยู่นะครับ
จะบอกว่าตัวเองเป็น
ก็ตอนแรกเราเป็นไปแล้วไงตอนแรกอะ
อ๋อ มันให้ทำภารกิจ ให้กดตัวอีอะ มันให้เก็บอะไรไม่รู้อะ เก็บยาง
ตอนนี้ผมเหลือ2ชีวิตนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมโดนสวบไปเราจะรอดไหมกับอีก3นาทีนะครับ คุณเมย์รอดอยู่ไหมครับเนี่ย
รอดอยู่ วิ่งชิวอะ
โอเค
เนี่ย
อะไรไม่รู้เก็บไปก่อนนะครับโหเราลืมเปิดเสียงนะครับ เรา
เราก็ไม่ได้เปิดเสียง
เปิดเสียงก่อนนะครับ เราต้องทำการเปิดเสียงนะครับเพื่ออรรถรส คุณเมย์อยู่ไหนครับ
แอบอยู่
โอเค
แอบอยู่
โอเค
ของเราเสียงเหมือนเกมมันปิดไปเลยอะ
ทำการสำรวจอุ้ยอันนี้คืออะไรนี่ครับ ไปอันล็อกอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราต้องทำการแอบแล้วครับ
อุ้ยเหี้ยตกใจ
โอเค อุ้ยอุ้ยสวยแล้วไม่กลัว
อี เฮ้ยเฮ้ย
เราไม่กลัว
เราเห็นเต็มตาเลยดูดิ
อุ้ยเพื่อนตายต่อหน้าเลยเปล่าครับ โดนกระเชือก
เออ
อุ้ยเปิดประตูมา โอเคครับเหลืออีก1 นาทีสุดท้ายนะครับผม กับอีกกี่คนที่รอดเฮ้ยใครเปิดประตูโอ้ย ไม่ตลกนะเว้ย
มันไปแล้ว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  หนีหนีที่ไหนอะ
ไม่รู้อะ โอเคครับ30 วิเราชิวๆเลยครับเฮ้ยเมย์มาหาเราทำไมอะ
เข้าประตูไง อื้อเกือบตาย
โอเคเราอย่างนี้น่าจะรอดนะครับผม20 วิ เข้าประตูตรงไหนวะ
จะมีประตูอยู่อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเราก็เดินตามมา เดินตามเพื่อนมา
อ๋อตรงนี้โอเค เรียบร้อยครับผม ชิวๆครับผม
อันนี้เราก็รอเล่นผักอัดไปเหรอ
ใช่ครับ
ปักเข้าไปรอ
มาครับผมทำการสุ่มนะครับ ใครจะเป็นโอ้โห ไม่ใช่ผมนะครับ คนเดิมเลยปะเนี่ย ยูคิยูคิอ่า
ไม่เอาคนละคน
มาครับ
เก็บเก็บเก็บ เก็บ
เมย์ช่วยเราด้วย เมย์ช่วยเราด้วยเมย์
เออเราไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไหนเราแอบไปก่อนแล้ว
อุ้ย กลัว เฮลมีโบเฮลมี เมย์เฮลมี เราตกแมป
โอ้
ตาย เราตายโอ้อะไรอ่ะคนดู
<laughs>
เกมนี้ไม่ยุติธรรมของผมเลยครับ
ตกแมปเฉย
เออ อ่ะก็ไม่เป็นไรครับผม งั้นเดี๋ยววันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ใคร ชอบฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ